เมืองเขาอยู่ไหน
บอกได้ไหม
อยู่ไหนลูกบ่อน้ำ บ่อน้ำใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ คือเขาไม่กล้า
เขาไม่กล้าที่จะพูด
คือเขาไม่อยากพูดสิ่งที่
เพราะเรื่องบางเรื่องพูดไม่ได้ ถ้าพูดหมดแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดหมด
ไปเปิดอะไปเปิดเรื่องเขา
เปิดเขาไม่ได้
ครับผู้ผาเดินเดินเดินนำไปได้ไหมว่าตรงไหนที่แบบเป็นทาง ไม่ต้องพูด
เออ
แต่เดินไปเดี๋ยวพวกพี่เดินตามไป
ได้ไหม
ไป
ได้ไหมอ่ะไป
ไป
ถ้าเป็นฉันตรงนู้นอ่ะฉันเชื่อ
ทางไหน
ตรงไหนซ้ายหรือขวา
ซ้ายขวาไปทางไหน
อ่ะปึ๊บ
อ่ะไป
ไป
ไปโอเคไม่ต้องพูดนะเดินไป
อ่ะ
เอาล่ะ
ตอนนี้นะฮะเรากำลังเดินไปตามที่น้องภูผาได้บอกนะครับอย่างที่คุณเชาเชาถามนะครับบอกว่า จุดไหนนะคือจุดกึ่งกลางนะครับของโรคบาดาลหรือว่า
เหมือนขึ้นลงนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือน เป็นทางขึ้นลงขององค์พญานาคนะครับ ทาง น้องภูผาก็หันทางซ้ายแล้วก็เดินมานะครับเราก็จะเดินตามมา อันนี้คือสองข้างทางนี้เป็นเหมือนป่านะคุณอาร์ต
ใช่ครับ
เป็นเหมือนป่า
แต่ที่สำคัญคือน้องไม่เคยมา
ครับ ที่สำคัญคือไม่เคยมาที่นี่เลยนะครับแต่ว่าหันปุ๊บแล้วก็พาเดินออกมาเลย
แล้วแบบ
ตรงนี้คือเป็นอะไรอ่ะ
ต้นไม้เก่าแก่
ต้นมะเดื่อยักษ์
เป็นต่อ
เป็นต้นมะเดื่อยักษ์ที่มีขนาดใหญ่และก็สวยงามนะครับแล้วก็
ครับครับ
เลยมีการมาตั้งศาลเพื่อกราบไหว้อีกส่วนหนึ่งที่นี่
แล้วเมื่อก่อนที่ทำทางเข้ามา จะเป็นแบบไหนฮะเป็นป่า
เป็นป่าครับรกกว่านี้
แล้วมีคนดึงเข้ามาไหมฮะ
มันก็มี
น้องภูผานะครับก็พาเราเดินมานะฮะถึงต้นมะเดื่อ
ใช่
นะเป็นต้นไม้โบราณตรงนี้นะครับแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงจุดเนี้ยแล้วก็ไม่พูดอะไร เราถามไปก็บอก
พยักหน้าแล้ว
ยักหน้าคำเดียว
ครับผมสิ่งที่ คุณอาสัมผัสได้คือ คิดว่าตรงนี้เป็น
ขนลุกตลอดเลย
นี่คือเรียกว่าขนลุก
อะไร
ขนลุกตลอดเลย
ครับคิดว่าตรงนี้เป็นอะไร
คนเดินมา ผมว่าเป็น ที่ปฏิบัติเขาอะ
เออใช่
เป็นที่เหมือนแบบเคยเห็นเวลาฤาษีเขาจะขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง เขาก็อยากมาทำ
คือเป็นสถานที่ประจำของเขา
เชื่อว่าต้นไม้เก่าเนี่ยเขาจะมี คนที่เทวอยู่ที่อยู่ในต้นไม้
เทวรักษ์ เทพารักษ์อ๋อ
อาเทวรักษ์ใช่ แล้วก็คนที่มีอะไรเงี้ยก็จะอยากอยู่แต่ตรงที่แบบบริเวณโคนต้นแล้วขึ้นมาปฏิบัติผมว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ
อืม
แต่โดยส่วนตัวตัวเองมาหลายๆครั้งเนี่ยก็ชอบมาไหว้ตรงนี้แหละ
ใช่
ตรงนี้คือจุดอะไรครับพ่อจ้ำ
จุดนี้คือจุดของหลวงปู่ขาวปู่ฝางปู่ฝ้ายซึ่งเป็นฤาษีประจำอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อมีฤาษีอยู่
ครับ
ฤาษีครับคือชื่อของท่านว่าหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฝางหลวงปู่ฝ้าย
อืม
ท่านมีประวัติยังไงฮะ
ประวัติมายาวนาน คือสถานที่ตรงนี้เนี่ยตามความเชื่อของคนโบราณ
ครับ
ตรงนี้ก่อนที่จะผ่านถ้ำเข้ามาคือถ้ำอยู่ทางนี้นะครับ
อ๋
นี่ไง
ผ่านเข้ามาตรงนี้
อ
นี่ไง
เข้ามาตรง
อ๋อ
ถ้ำอยู่ตรงนี้
นี้ละตามโบราณสถานเอ่ยไว้ว่าตรงนี้สถานที่ตรงนี้ซึ่งเป็นท้องพระคลังของท่านปู่พญาศรีสุโธ
นี่ไง เห็นไหม
ก็ให้ฤาษี
ตามที่น้องเดินมาเลย
ทั้งสามได้มาดูแลณ
อ๋อ
วังณสถานตรงนี้
คือต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตัวน้องเองเนี่ยไม่เคยมาที่นี่นะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกแล้วก็เดินมาที่นี่เลยอ่ะ
แล้วมาถูกด้วย
แล้วก็บอกตรงจุดนี้แหละจุดสำคัญ
แล้ว
แสดงว่าปู่ศรีสุโธบอกประตูเข้าออกถ้ำอยู่ตรงนี้
ถ้ำอยู่ตรงนี้ครับถ้ำ
นั่นไง
ในน้ำครับ
เออ
ก็คือท่านน่ะจะออกจากถ้ำตรงนี้แล้วก็จะมาบำเพ็ญตรงนี้
ครับเข้ามาครับ
เพราะตรงนี้นี่เป็นท้องพระคลัง
ครับให้มีผู้ดูแล
อืม
แล้วก็ให้ฤาษีเนี่ยมาดูแลอยู่ตรงนี้
ครับ
3 ตนด้วยกัน
เคยมีปาฏิหาริย์เคยมีอะไรณจุดตรงนี้บ้างไหมฮะ
ก็ หน้าเข้าพรรษาท่านจะปล่อยดวงแก้วของท่านเนี่ยก็จะขึ้นตรงนี้แล้วขึ้นบ่อน้ำด้วย
อ๋อเหรอดวงแก้วคือเหมือนตอน
มันเป็นลูกกลมๆเวลาขึ้นมาแล้วก็จะลอยขึ้นสูงมาก
เคยเห็นไหมฮะ
เห็นครับ ก็จะมีแสงสว่างทั่วอาณาจักรเนี่ย
บ่อย
ครับ
แต่
จ้ำครับพระจ้ำครับ
อำนาจ แสงนะ
ข้างใต้นั้นเป็นอะไรฮะเป็นน้ำ
เป็นโพรงครับ
เป็นโพรง
ไปออกที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ
อ๋อนี่ไปออกที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ครับ
โพรงเนี่ยนะฮะแล้วตรงนั้นที่เป็นบอกเป็นถ้ำเป็นปากถ้ำเนี่ยมีใครเคยเดินไปถึงตรงนั้นไหม
สมัย2510ก็เคยเข้านะ
ใครเคยเข้าฮะจ้ำเหรอ
ครับ
เป็นยังไงฮะตรงนั้น
ก็เป็นถ้ำครับ
แล้วตอนนี้ปิดไปแล้วเหรอ
ปิดครับ
แล้วปัจจุบันพ่อจ้ำได้
เพราะ
มีแบบเข้าไปบ้างไหมครับ
ไม่ได้เข้าครับ
กี่ปีมาแล้วฮะ
รู้สึกว่าจะนานมาก
ทำไมพ่อจ้ำถึงไม่ไปอีกครับ
ก็ท่านไม่ให้ไปก็ไม่ไป
อ๋อท่านสั่งห้ามไป
ไปแล้วมันก็ไม่เข้าไม่ได้
เวลาพ่อจ้ำติดต่อกับ องค์ท่านติดต่อยังไง
ก็ เวลาท่านจะมาท่านก็มาเอง
มาเป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ยเหรอ
เป็นมนุษย์เหมือนอย่างเราแต่กลางวันไม่มา
อ้าว
จะมาเฉพาะวันพระถ้าท่านจะขึ้นมานี่เที่ยงคืนเลยครับ
ผลมา อืม
ครับ
ท่านจะมาแบบหลายๆร่างใช่ไหมฮะจะมาบางทีก็มาไม่ซ้ำกันนี้ใช่ไหมครับ
ครับหลายๆร่าง มาไม่ซ้ำกัน
แล้วแต่เราจะสัมผัสได้ใช่ไหม
ครับ
ณจุดตรงนี้จริงๆแล้วพ่อเจ้าบอกเป็นจุดสำคัญแหละณจุดตรงนี้
สำคัญ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเราเชื่อว่าหลายๆคนที่มาคำชะโนดก็ไม่เคยรู้มาก่อน
ครับ
ฉะนั้นมันเป็นอย่างนี้ ถ้าใครจะมาขอโชคขอลาภขอหวยขออะไรต้องมาขอที่นี่
อ๋อ
อื ม
ไม้แป้งติดตามต้นไม้ที่นี่
รออะไรอยู่ล่ะ
อืม
นะ
ครับ
ถ้าไปขอกับท่านปู่ท่านไม่ให้
ผมเดินไปดูตรงนู้นนิดนึง
อย่างนี้น้องอาร์ตบอก
ผิดวินัยผิดศีลไม่ให้
อ๋อ
ปู่พ่อ
ฮะเหรอ
ปู่ไหมฮะ
ใช่ไหม
นะ
ต้องมาขอ
ไม่ให้เหรอต้องขอตรงนี้นะต้อง
ปู่ไม่ให้
ปู่ไม่ให้นะต้องขอตรงนี้
ขอตรงนี้ เพราะตรงนี้เป็นท้องพระคลัง
ครับ
โอเค
เห็นไหม
อ๋อ
มีรอยแป้งอะไรเต็มไปหมดเนี่ย
ฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการเงินอะไรแบบนี้
ที่เข้ามาเนี่ย ครับ
ต้องมาตรงนี้
อยู่ณสถานตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เราขอได้เลย
ขอได้เลย
ไปคุณผู้ชม
กันเลยดีกว่า
ฉันไม่ได้